เอาละครับหลังจากคลิปนี้นะครับก็คือผมเนี่ยได้เตรียมกล้องนะครับ แล้วก็เรียบไปเลยรีบที่จะมาแกล้งพี่นะครับ ก็คือกลับมาจากงานเลยเนาะ ทำงานเสร็จก็ ไม่รู้ว่างไม่มีคลิปจะลงไงคือมาแกล้งพี่นะครับวันนี้ก็จะมาหลอกพี่นะครับ โดยการ ก็ซ่อนอยู่ในผ้านี่แหละครับ แล้วปรากฏว่ามันไม่เห็นตรงตัวผมชัดผมก็เลยเอากล้องนะครับ ย้ายมาไว้ตรง นี้ดีกว่านะฮะ แล้วก็พลิกกล้องสักหน่อยนะฮะ จัดมุมดีๆนะครับ แล้วผมก็เตรียมตัว ไปซ่อนนะครับ แล้วผ่านไปไม่นานนะครับปรากฏว่าก็มี <coughs> เสด็จแม่นะครับ เดินเข้ามา นี่ ผมก็เตรียมแม่ละโอเคแม่มา ไม่มีอะไร ก็แม่มานี่แหละ ผมก็ซ่อนไปนะฮะ รอเวลาไปเรื่อย พอหลังจากนี้นะครับ เหมือนว่าพี่ผมจะมาแล้วนะครับ ก็แบบทำตัวนิ่งมากนะครับแต่ข้างในคือมันร้อนแล้วมันก็แบบหายใจ ได้ ไม่สะดวกมากเลยนะครับ ผมก็แคมป์ไปเรื่อยๆ
อุ้ยห้องรก ไหน
ก็คือคลิปมันก็มีแค่นี้แหละครับ ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรหรอกนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรหรอก ว่างไงว่างจะทำงานนะครับแป๊บเดียวเองไม่มีอะไรหรอก ก็แค่อยากจะมาลงคลิป